พูนครับเห็ดไข่ขาวดอกบักใหญ่หนึ่ง
โอ้
อุ้ย
เดินเพื่อนท่าน ผมว่าคือบ่เห็นเลยนี่
ดอกงามแห้งครับ
พี่ยังมีจีเพิ่นอีกด้วยนะ
มาข้าวเดียวครับผมโอ้
โอ้ หมาไหนได้นี่
มีเตียงงามครับ
เมียนครับ
โอ้ย
โอ้ เปิงเคิงเลยครับ
ดอกใหญ่แห้งครับผม
เมียนครับพี่ดอกง่ายนึง
ทางผีก็มี ดอกงามหนึ่ง
นี่คือว่าจุ่มหน่อยๆเมียนบอกนี่
จุ่มหน่อยอยู่ข้างหน้าแต่ว่าบ่เอา งามแห้งครับผมโอ้ยทางพี่
งามเลยครับ
ดอกงามๆเลยครับผม
เมียนครับนี่
อุ้ย พูน่ะ
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับพี่น้องนี่
โอ้ย คุณอีกดอกหนึงครับผม
นี่ ครูเพิ่นเนาะ
อีกแห้งงามครับ โอ้ยเห็นงามนี่คืองามคักงามแน่เลย
โอ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับสองบ่าวอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้สองบ่าวจะพาพี่น้องเข้าป่าในช่วงเที่ยงๆครับผม
บายแล้ว
แม่นแล้วบ่
<laughs>
บ่ายแล้วครับมาหอดป่าควรจะมาหอดเนาะ
ครับผมแดดฮ้อนอีหลีครับผม
แม่นครับผมเอากลับมาอยู่พิกัดกับพิกัดเดิมของครับพี่น้อง อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับบ้านกุตกาครับผม
แม่นครับผม
ก็จะมาเลาะตามหาเห็ดที่เก่าครับสิมานบ่นี่ดอกแหลกแหงมานครับพี่น้อง เห็ดไข่คือเก่าครับ ก็ยังพอมีได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับช่วงนี้เล่มน้ำปลาน้ำบานครับผม
แม่นครับผม
ไปไกลบ่ได้ <laughs> ต้องเบิ่งผักเบิ่งหญ้านำครับผม
แม่นโอ้นี่ดอกจูมสีเพิ่น
ใส่
นี่
ยังมีอยู่เนาะ
นี่ เอาไว้ก่อน
ไปลุยกันต่อครับผมมื้อนี้
ไปครับผม
พี่ครับสองดอกเลยครับผมนี่ โอ้ยหน่าเหลือเชื่ออีดีครับผม
เมียนครับ ขนาดฝนบ่ตกแล้วเนาะ
ปกติปลาทางบ้านสิบ่มีแล้วครับจังซี่ มีแต่ปลาทั้งภูทั้งเขาเนาะ
เมียนครับแต่มาปีนี้นะพ่อได้เก็บพ่อได้เล่มอยู่เนาะ มีแต่ดอกงามๆเลยครับนี่
นี่ป่ะ
มันสองดอกนี่ครับ
ไปซ่อมมึง เห็นครับดอกที่สามครับ
เห็ดไข่โพ่น
อุ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องเมืองน้ำกัน โอ้ยเสียวเดียว
โอ้ยปนหอมอยู่ดินี่ แบ่งกันกินตัวเบา <laughs> เพิ่นยังจงไว้ให้อยู่
งามอยู่ครับ
เมนครับ
ดอกก็งามเลยครับผม
เมนครับ ฝนมาตกใส่กับมีแต่ดอกแข็งๆครับ แข็งหนาครับ
เอาดินครับดอกนี้
ดอกจุ่มงามๆนะ ดอกง่ายๆนึง
ทางผีก็มี ดอกงามหนึ่ง
นี่คือว่าจุ่มหน่อยๆเห็นบอกนี่
จุ่มหน่อยอยู่ข้างหน้าแต่ว่าบ่เอา งามแห้งครับผม
งามเลยครับ พี่นี่พี่ดอกนึง เพิ่งเลยพี่
ไผ โอ้ดอกงามอีหลีครับผม
ยังพอได้เก็บอยู่ครับ
เห็ดไข่หอมครับ งามอีหลี
งามแฮะ
หลายกว่าเมื่อวานเนาะ
นี่ครับ
งามเข้ามากับพ่อโลดครับผม
เขามายังท่านลึกเนาะ ดอกจุ่มๆงามเลยครับ
เห็ดผึ้งออกครับผม
เป็นผึ่งกาแฟครับ ดอกงามแห้งครับ เห็ดหนามุมหนาเมาครับ นี่ครับ
นี่คือแกงหอมแกงแซ่บด้วยครับ
เมนครับ โอเคก็เห็ดขาวดินแล้วครับ หอมละดอกสองดอกครับ โอ้
โอ้ย
เปิงเคิงเลยครับ
ดอกใหญ่แห้งครับผม
เมนครับพี่
ว่านกับพ่อเนาะ
หมู่บ้านคือสิย่างไก่หรือเปล่า นี่ดอกจูมเพิ่นยังมีครับ
ไปเก็บยาวอยู่ด้วยครับ
พุ่นละปีใหม่พุ่นละ
ดอกงามแห้ง
งามแม่งครับ
เห็ดแดงหนาครับหรือว่าเห็ดกอเนาะ
เมนครับแต่ละพื้นที่เอิ่นมาคือกันเนาะ
เห็ดแดงหนาครับ
ออกอยู่ตรงโพนเลยครับ
เห็ดปวกของในหมู่บ้านครับผม คือดอกใหญ่แต่
เมียนยังอยู่สองดอกนึงเนาะ
ได้ซ้ำนี่แหละครับ
แม่นคือตรงนี้
ดอกงามแห้ง
มันมีเห็ดปวกจิกอยู่บ่บ้าง
รู้จักเลย
โอ้ย
เอาได้ซ้ำที่เอาละ เตรียมกัน
โอ้
อีกสองดอกครับพูนครับเห็ดไข่ขาวดอกบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย
เชิญเพื่อนนี่ท่าน แต่ว่าคือบ่เห็นเลยนี่
ดอกงามแห้งครับ
พี่ยังมีจีเพิ่นอีกด้วยนะ พี่
มีอยู่บ่
มีพี่สองจี
เอาไว้ก่อนเห็นไหมเขามาเอา
นี่
โอ้ยังมีอยู่ครับผม
พี่ ยังมีเก็บเรื่อยๆนะครับนี่
ดอกแข็งดีครับ
นี่ครับ อยู่ข้างกันว่าหันครับ
อีกดอกนึงครับ
แดงหนาครับตัวนี้
อุ้ยดอกงามแห้งครับผม
แม่นครับ เห็ดไข่เขียวครับนี่
มาข้าวเดียวครับผมโอ้
โอ้ หมาไหนได้นี่
นี่เตียงงามครับ
แม่นครับ
โอ้ หลากสีสันเลยครับมา
ใส่แกงหนึ่งอะเนาะ
โอ้ทางพี่ ดอกงามๆเลยครับผม
แม่นครับนี่
อุ้ย พูน่ะ
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับพี่น้องนี่
โอ้ย อีกดอกนึงครับผม
นี่ คูเพิ่นเนาะ
อีกแห้งงามครับ โอ้ยเห็ดงามคืองามครับงามแน่เลย
โอ้ย สีก็เขียวดีเนาะ
แม่นครับ
นี่ปลายฝนต้นหนาวครับ
สุดยอดก็หมานอยู่เนาะ
นี่ครับเด็กแกงหนึ่งนะครับพี่น้อง งามๆเลยครับ กี่ดอกนึงมั้ง
มันมีพ่อหลายก็มาวาดนี่เนาะ
เนียนครับ นี่ย่างไปหมดได้กับพ่อเนาะ โมเมนต์เพิ่นเริ่มเอาแล้วโมเมนต์เพิ่นสิออกวะ ใช่ผมนี่ครับ
เอ๊ะ
นี่
เก็บตีมใส่กันไปครับผม
สามดอกมันต้นนี้ <laughs> เดี๋ยวหัวดอกกันเด้อเผาเลย
นี่ครับ
ออกอยู่ข้างทางนะครับ
สี่ดอกครับเห็ดขาวดิน
แม่นบอก ข่อยก็เห็นสามดอกนึง
เห็นดิ
อ๋อนั่นดอกนั้นบ่เห็น
ให้ก็เติมด้วยกันครับผม
แม่นครับ
คุณดอกคุณได้ปะ
ใช่
ที่เด้ โอ้
บ่ได้ครับ
บ่ได้ครับ
นี่แต่ใบใหม่ก็มี นี่
เห็ดไข่ขาวอีกแล้วครับผม
ดอกมันใหญ่เลยครั้บ
โอ ย
บอกผมเห็นเอียงนั่นบ่เลย <laughs> ย่างผ่านไปแล้วเนาะ
ได้บ่
ได้
ข้างในก็ตรงนี้แท้
ไหน
เอ้ารอบไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม
แม่นครับผม
เห็ดขาวดินไม่เห็ดไข่
เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่โพ่นครับ
นึกว่าเห็ดขาวดินครับ
<laughs> ดอกสีขาวเนาะ
ใส่เพิ่งเบาในกระตา
นี่ครับโอ้
โอ้
หมานๆครับนี่
ยังหมานอยู่ครับเห็ดไปฝนต้นหนาวเนาะ
แม่นครับ
โอ้บ่คิดว่าสิมีปานนี้เลยครับผม
ปกติสิบ่ได้เก็บแล้วนะซ้ำนี่
ครับ ย่างกันสิสุดป่าแล้วครับผม
นี่ครับหมองละดอกครับผม
พี่เบาให้ไข่จุ่มงามหนึ่ง เฮ้ยจุ่มบางใหญ่หนึ่ง
เป็นไงบ่
ใหญ่อยู่ นี่ครับ
โอ
โอ้ย
้ เป็นไหนจังสี่เนาะ นี่ครับ
คุณครับดอกบางใหญ่หนึ่ง โอ้ย
โอ้ เป็นว่าดอกไม้เลย
มาเด้อขวัญเอ้ยครับผม อ้าวดอกว่าไม่ดอกไม้เนาะ
เมียนครับเนี่ย
โอ้ย มีอีกสองสามดอกเนาะพี่ดี
โอ้ยปนอิ่มเลยแล้วนี่
ไหนพอแล้วนี่
บ่ได้ครับ นี่ดอกนี้ได้อยู่
ได้ปะ เอาเลย
ครับ
คุณดอกนึงดอกจุ่มๆ
เฮ้ย เอานี่บ่
เอาทุกเม็ดครับผม
โอ้ยแกงแซ่บเด้อนี่ มีอีก
ว่าไม่สิเบิดล่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ผสมกันไปครับผม
เห็นครับ
หลายเติบอยู่ครับผม ได้ปะ
ได้อยู่
สองบ่าวก็ย่างฮอดรถแล้วครับผม เฮ็ดมื้อนี้ก็พอได้พอเก็บอยู่พอหมานอยู่ครับผม
แม่นครับผม
ถือว่าหมานเติมในช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวครับผม นี่แหละครับ
ว่ามันจะได้แกงไงนึงอยู่บ่ครับนี่
แกงใหญ่เติบอยู่
แม่นครับผม
พอได้หอมปากหอมคออยู่ครับผมซ้ำนี่
แม่น
ทางอื่นเพิ่นก็บ่อยากมีแน่ล่ะเนาะ
แม่นครับเริ่มสิ
แต่ว่าทางสองบ่าวก็ยังพอได้เก็บอยู่ครับ
แม่น ห่างๆครับหม่องละดอกสองดอกครับ
ครับผม
พอได้เก็บได้กินอยู่ครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสีเมื่อบ้านล่ะครับผม สิมาแรงสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาจังหน้านำครับผมบ่ได้
แม่นครับผม
พอดีเพิ่นหกหลายก็ได้บ่อยากถ่ายเบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
กำลังจ้างคนไป
ตัดหญ้าเนาะ
ตัดหญ้าให้ครับผม
แม่นครับ
เอาละครับพี่น้องเพิ่นก็มา
เพิ่นจะไปให้ไปสวน
ขุดจิโปมเนาะไปให้ไปสวน
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้อนี้ครับผม
แม่นครับ
ก็ยังหมานคือเก่าครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้สองบ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องคันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวนำมื้อนี้ครับผม
ครับผม
นี่ครับ ผลงานเฮามื้อนี้
สุดยอดเนาะ
หมานอยู่ครับผมมื้อนี้
หมานครับผม
เอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับฮักหน่อยๆฮักนานๆเด้อครับผม อย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับไป
ไปกลับบ้านครับผม
กลับบ้านได้
ครับ